สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดลาบวุ้นเส้นกันนะคะ
เช่นเคยค่ะ ของเหลือในตู้เย็นบ่ฮู้จะเฮ็ดอิหยังนะคะ มีหมูสับหน่อยก็เลยว่าลาบวุ้นเส้นกินดีกว่านะจ๊ะ ของอุปกรณ์บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ คล้ายๆกันกับลาบทั่วไปนะจ๊ะ ก็มีพริก หัวหอมนะจ๊ะ เอ่อ ข้าวคั่ว ผงนัว มะนาว น้ำปลานะคะ แล้วก็หอมผักชีนะจ๊ะ แล้วก็คน อั่น ใส่กัน แล้วก็ซิมเบิ่งนะจ๊ะ คนไปคนมานะจ๊ะ แล้วก็ เอ่อ หมูวุ้นเส้นเราก็ลวกไว้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ แต่ละมื้อหน่อยก็บ่ฮู้จะเฮ็ดอิหยังกินนะจ๊ะ ต้องคอยเบิ่งว่าในตู้เย็นมีอิหยัง แล้วก็ค่อยมาคิดอีกเทื่อหนึ่งว่าจะเฮ็ดเมนูหยังนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็มาชิมกันเลยนะจ๊ะ รสชาติก็พอใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ไคกว่าไม้ดีดปากอยู่ <laughs> อร่อยค่ะ มื้อนี้เรามีเมนูปลาทอดจ้า แล้วก็ไข่ต้มกินแกล้มกับลาบวุ้นเส้นเราจ้า บ๊ายบายนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ